ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเรื่องกรรมก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ยืนยันว่ามีจริงๆค่ะ เรื่องกรรม เพราะถ้าเราไม่เจอกับตัวเองเราจะไม่พูดเลย ส่วนมากเขาถ้ามีคนแบบสัมผัสได้ เขาจะถามเราคำแรกว่า ไปเที่ยวไหนมาหรอ เราก็มานั่งนึก เราไปไหนมา สักพักมันก็จะเริ่มเข้าสมองว่าเราไปทัวร์ที่ที่หนึ่งมา เพื่อนๆเชื่อไหมคะ มันมีจริงๆนะ บางครั้งไม่รู้นะ บางครั้งมันคล้ายๆว่าเหมือนเราละเมอ เหมือนเราฝัน เหมือนเราละเพ้ออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไปทัวร์มาแล้วมันมีจริงๆ ไม่มีใครที่ตายแล้วจะไม่ได้ไป ไปทุกคนค่ะ ถึงคุณจะทำดีแค่ไหนคุณก็ต้องไปทุกคนค่ะ ถึงคุณจะรวยคุณจะจน คุณก็ต้องไปทุกคนค่ะ เชื่อไหมคะ ต้องไปทุกคนค่ะ แล้วเพื่อนๆเคยใส่บาตรทำบุญไหมคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำเพื่อนๆทำซะนะคะ แล้วเพื่อนๆจงจำวันที่เพื่อนๆทำไว้ วันแรกถึงวันสุดท้ายที่เพื่อนๆทำ แล้วเพื่อนๆจะไปเจอ วันแรกของวันที่เพื่อนๆตายไปจากโลกนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหมั่นทำบุญนะคะ ใส่บาตร ทำเท่าที่เราทำไหวนะคะ ไม่ต้องไปหักโหมมาก เพราะว่าเราทำเท่าที่เราทำไหว คือที่บอกว่าให้ทำ คือไม่อยากให้ไปแบบเดินเร่ร่อนไปหา ไปหาของกิน ไปหาโต๊ะ หาแบบน้ำกิน ทำไมไม่มีชื่อเรา หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย คือไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้เป็นแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าไปเจอมาแล้วมันน่าสงสารมาก จริงๆ ถึงจะบ้า แต่ก็ยังเป็นห่วงทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะถามก็ถามมาใน inbox ได้นะคะ ถ้าไม่เจอกับตัวเองนี่ก็คงไม่รู้อะค่ะ เพื่อนๆ